สวัสดีครับมาชมเกมสนุกๆครับผมกับฟุตบอลมวลชนขุนหาญ ระหว่างทีม MS ปิโตรเลียมครับผม พบกับทีมรุ่งเจริญทรัพย์ นะครับถูกคู่ครับ ถูกคู่ครับเกมนี้ถูกคู่ครับผม MS ปิโตรเลียม พบกับรุ่งเจริญทรัพย์ จัดไป มาชมเกมกันเลย ฟุตบอลมวลชนอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษฟุตบอล7คนสนามหญ้าเทียม KSM Arena รุ่นเยาวชนชาย รุ่นทั่วไปชายนะครับผม ไป MS ปิโตรเลียม อันนี้ ลูกทุ่มของ MS ปิโตรเลียมไปที่ตอนนี้อยู่ที่รุ่งเจริญทรัพย์ ไปที่เจ้าโชครุ่งเจริญทรัพย์ซับขวา ปัดทิ้งออกไปได้ เป็นลูกเตะมุมของรุ่งเจริญทรัพย์ จะโชคจะเตะเองเกินเลยหรือไม่นะครับ ตอนนี้เป็นเกมบุกของ ทางรุ่งเจริญทรัพย์นะครับผม เกมกำลัง ปรับรูปเกมกันอยู่นะครับผมยังเป็นรูปเป็นร่างยังไม่ได้ครับรุ่งเจริญทรัพย์ทำไง ยังลั่นออกไป เป็นเกมทุ่มของ รุ่งเจริญทรัพย์ เก็บความมันความสนุกมาฝาก คนที่ชื่นชอบฟุตบอลครับกีฬาฟุตบอลมวลชนขุนหาญ ได้เตะมุมอีกแล้วครับรุ่งเจริญทรัพย์ โต้กลับไวได้ไหมของ รุ่งเจริญทรัพย์อีกแล้วไปที่แกนกลางรุ่งเจริญทรัพย์ วัดกันตรงแดนกลางครับ เตวโตกลับของ MS ปิโตรเลียม อยู่ที่มือผู้รักษาประตู หลักๆจะมาจากทีมบ้านจะเนียวครับผม ของ MS ปิโตรเลียม ชื่นชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมปูขะแม แชร์ไปให้โลกรู้ครับฟุตบอลมวลชนอำเภอขุนหาญ โอ้โหเฉียวไปนิดเดียวครับผม รู้สึกว่าเกมรุกของ รุ่งเจริญทรัพย์นี่ จะได้เตะมุมหลายครั้งหลายคราวแล้วนะครับ ยังวัดกันอยู่ที่แดนกลาง ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างครับแต่ละทีมตอนนี้ ดูที่เจ้าโชคครับรุ่งเจริญทรัพย์ ดีเจ้าโชค MS ปิโตรเลียมว่าไงครับปิโตรเลียม ครองบอล แล้วก็ไปเองหรือเปล่า ฟาว เป็นลูกตั้งเตะของ MS ปิโตรเลียม จะมีลูกสูตรให้เห็นหรือไม่นะครับ จะเป็นเกมครึ่งแรก ระหว่าง MS ปิโตรเลียม พบรุ่งเจริญทรัพย์ รุ่งเจริญทรัพย์น่าจะเป็นทีมงานมาจากบ้านพรานนะครับ ตัวนักเตะผสมกันครับผม เป็นลูกตั้งเตะมุมของ MS ปิโตรเลียม มาชมฟุตบอลมวลชนของขุนหาญครับ สนาม KHM Arena อย่าลืมแวะมาชมมาเชียร์ฟุตบอลดีๆ รายการในอำเภอขุนหาญครับ อยู่ที่กราบขวาทันหรือไม่ไม่ทันครับผม ชัน อยู่ที่ MS ปิโตรเลียม ตอนนี้ยัง เจาะไม่ได้ครับทั้งสองฝั่งครับผมยังสกอร์อยู่ที่ 0-0 อยู่ที่อาจารย์หนึ่งครับยิงเรียบร้อยโอ้โหสวยครับผม อาจารย์หนึ่งซัดไปหนึ่งตุงครับผม ของดี รู้สึกว่าน่าจะมาจากบ้านตาเสร็จครับ อาจารย์หนึ่ง ซัดไปหนึ่งตุงแล้ว ของดีจากรุ่งเจริญทรัพย์ ไปกินการแก้เกมจากของ MS ปิโตรเลียมครับตอนนี้จะทำเกมได้หรือไม่ ซัดเป็นหนึ่งตุงครับผม เอาแล้วเริ่มเดือดแล้วครับเกมเริ่มเดือดแล้ว ตอนนี้เกมเริ่มไปได้ ครึ่ง ของครึ่งแรกแล้วครับ วิ่งเข้าสู่นาทีที่ 8 ครับผม รุ่งเจริญทรัพย์นำ MS ปิโตรเลียม 1-0 เดี๋ยวเรามีช็อตเด็ดๆให้ชมครับผม เกมเริ่มตึงเครียดแล้วครับเพราะว่าทางรุ่งเจริญทรัพย์นำ MS ปิโตรเลียม 1-0 รุ่งเจริญทรัพย์ได้ฟรีคิกอีกนะครับ ปั่นหลุดออกกรอบไป เอาแล้วครับ มาชมเกมรุกของ MS ปิโตรเลียมกันว่า จะ ตีเสมอรุ่งเจริญทรัพย์ได้หรือไม่ มาลุ้นมาเชียร์ สนาม KHM Arena กันครับผมในอำเภอขุนหาญ เรามีบอลดีๆให้ชมกันครับ ยังเหลืออีกหลายคู่ครับผม เป็น กิจกรรม ดีๆครับผมต้านภัยยาเสพติด อำเภอขุนหาญครับ 2568 ขอบคุณผู้ทีมงานจัดทุกท่านด้วยนะครับผมที่มีกีฬาดีๆให้พวกเราได้รับชมกัน ไปชมเกมกันต่อว่าไงครับส่องหรือเอกส่องไม่ส่องหรือเปล่า จดจดจ้องจ้องเบอร์24โต้กลับไปแล้ว ของ MS ปิโตรเลียมทำไงครับผมยังไม่มีเพื่อนเติม ลูกออกไปครับผมได้ทุ่ม ไปเองครับผมเบอร์30ของรุ่งเจริญทรัพย์ตัวที่เด็ด โอ้โห ได้ลูกเตะมุมครับผมของรุ่งเจริญทรัพย์ตอนนี้เตะมุมทีมาก มีเกมเซอร์ไพรส์ไหม ได้รุ่งเจริญทรัพย์ได้ลูกทุ่มครับผม ดึงเกมช้าแล้วครับดึงเกมช้าแล้วครับตอนนี้นำ 1-0 ของทีมรุ่งเจริญทรัพย์ อยู่ที่เจ้าโชคจะ ทำยังไงครับผม ด้านนอกได้ติได้ทุ่มอีกแล้วครับ เริ่มเปลี่ยนตัวแล้วครับผม เอาจอมเก่าไปพักก่อนครับ34เกมเหนียวแน่นครับ ของรุ่งเจริญทรัพย์ ยกเข้ามาครับเบอร์18จะทำยังไงทันหรือไม่ไม่ทันออกไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไปครับผมให้โลกรู้ กีฬาดี อำเภอขุนหาญครับ2568ในเขตอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ดีอยู่ที่จะหนึ่งว่าไงชิปเข้ามาผมสวยงาม ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตู ฟาว เข้าแรงครับผม MS ปิโตรเลียม ถึงลูกถึงคน ตอนนี้เกมเริ่มรุนแรงแล้วครับผมเริ่มเดือด เพราะว่าสกอร์ห่างกันแค่หนึ่งลูก ยัง ไม่ปลอดภัยครับแค่เม็ดเดียว ปัดทิ้งออกไปครับผม ผู้รักษาประตูของ MS ปิโตรเลียม ทัสครับทัสได้เตะมุมเหมือนเดิม รุ่งเจริญทรัพย์จะเตะมุม ลูกที่เท่าไหร่ครับยังไม่แน่ใจน่าจะ รู้สึก 5-6 ลูกแล้วครับ เอาแล้ว เตะบอลที เกือบแอบส่องครับผมเตะมุมนี้ไปดูเกมโต้กลับของ MS ปิโตรเลียม 13 ครับ หลุดออกไปไม่ทันครับผม นี่ เวลาก็ ร่อยหรอลงครับครึ่งแรก เกมโต้กลับเกมทำเกมของ MS ปิโตรเลียม ว่าไงครับเบอร์ 24ซับเข้าให้ครับผมโอ้โห มาจนได้ครับ เอาแล้ว ตีเสมอจนได้ครับ MS ปิโตรเลียม MS ปิโตรเลียม 1 รุ่งเจริญทรัพย์ 1 เสมอกัน 1-1 นะครับมันพะยะค่ะ มันพะยะค่ะ เอาแล้ว ลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในเขาว่าอย่างนั้น ฟาว เอาแล้ว เบอร์ 30 รุ่งเจริญทรัพย์ ตัวบัญชาเกมของทีม ไปที่แกนกลางเบอร์ 11 ไปที่เจ้าโชค โต้กลับของ MS ปิโตรเลียม รูปเกมคล้ายๆกันครับผมบอลเท้าสู่เท้ารูปเกมทันกันครับ รุ่งเจริญทรัพย์เสื้อ น้ำเงิน น้ำเงินขาว MS ปิโตรเลียมกางเกงเหลืองเสื้อดำ ยกมาที่เบอร์ 13 ฟาว ฟาวครับจาน มาชมฟรีคิกกันครับของ MS ปิโตรเลียมจะมี เรียกว่าจะมีลูกสูตรไหม จะมีลูกสูตรไหม ฟรีคิกเบอร์ 13 ของ MS ปิโตรเลียม เข้าสองผู้รักษาประตูโต้กลับทันควันครับผมรุ่งเจริญทรัพย์ อยู่เก็บได้ครับ MS ปิโตรเลียมเก็บได้ไปที่กราบขวาเบอร์ 24 MS ปิโตรเลียม จะ แก้ได้ไหม MS ปิโตรเลียม บอลที่ MS ปิโตรเลียม ไปที่เบอร์ 13 MS ปิโตรเลียม MS เบอร์ 23ส่องไกลโอ้โห จบ ครึ่งแรกเสมอกันไปที่ 1-1 MS ปิโตรเลียม 1 รุ่งเจริญทรัพย์ 1 พักก่อนครับครึ่งหลังมาต่อกันต่อ
นะครับจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ